ของเรื่องการ รักษาง่ายๆนะครับดูสภาพจากคนที่เป็นโรคร้ายแรงแล้วนะครับ ทีนี้นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในปัจจุบันนะครับแล้วก็200 300ตอนนี้ก็จะยกระดับเป็น500เตียง และโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งก็เลยคุยกับท่านนายกว่ารพ.สต.ทุกแห่งนะครับทั้งที่ถ่ายโอนกับไม่ถ่ายโอนเนาะก็ ต้องถูกยกระดับคุณภาพขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้
ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็สมาคมมูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวข้องด้านเกี่ยวกับสาธารณสุขทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นได้แสดงนั้นอาจจะแข็งก้าวไปนะครับทำให้เกิดการสัมภาษณ์กระทบกระทั่งนะครับเป็นตลอดระยะเวลาเป็นปี2ปีนะข้างบน เริ่มดีขึ้นมากนะครับมีการพูดคุยกันมีการพบปะกันแล้วก็จะมีการเวิร์กสมาคมใหม่นะครับแล้วก็ท่านนายกอบจ.ทั้ง76จังหวัดก็เห็นด้วยนะครับที่จะทำงานในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็พี่น้องอสม.แล้วก็พี่น้องอบจ.รวมกันทำงาน ก็จะได้มีความสุขนะครับร่วมกันนี่คือตำแหน่งในนามนายกสมาคมอบจ.ทั้ง76จังหวัดนะครับซึ่งสมาคมนั้น ก็ประมาณ30คนนะครับแล้วก็ มีห้องประชุมสัมมนาตอนนี้กำลังจะทำโรงแรมที่พักสำหรับคนที่ ไปแล้วเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงอะไรได้น้อยปีนึงก็ประมาณเกือบ100 ล้านนะครับซึ่ง ในการเป็นเจ้าภาพต่างๆนั้นต่างๆที่เราร่วมกันมีหลายโครงการนะครับอย่างเช่นนะครับที่กำลังจะเริ่มงานกันนะครับก็คือ การจัด หอประชุมกาญจนาภิเษกในช่วงระหว่าง น่าจะอยู่ประมาณวันที่25 26 27 เมษายนนะครับแล้วก็ผู้บริหารทั้งสองกระทรวงนะครับที่เกี่ยวข้อง แล้วก็กระทรวงอุดมศึกษาที่ไปบนก็จะเชิญมานะครับ ในการประชุม ในครั้งนี้นะครับซึ่งสมาคมอบจ.เราจะเป็นแม่งานในการจัดนะครับเพราะเรามีความคล่องทำเป็นรูปเล่มคู่มือนะครับ ในการทำงานของรพ.สต.โดยเชิญบุคลากร6กลุ่มมาครับ เอาดาราในจังหวัดเราดีกว่านะครับ แต่ดาราส่วนกลางจะมีมาคนเดียวก็คือพี่ปอยฝ้ายนะครับมา2วันสุดท้ายเราคือ เห็นอย่างเห็นหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ18 วันนะครับก็จะเป็นศิลปินดารานักร้องนะครับของทางอสม.อำเภอพนาเนี่ยท่านณรงค์นี่ก็เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งเบาลงนะครับออกอัลบั้มแล้วก็ดีเจออฟในห้างออฟนะครับนั่นก็แล้วก็น้องนนท์นะครับ
อะไรต่างนายกอย่างเงี้ยเพราะว่าเตะบอลกันนะ เตะบอลกันมันก็ได้คุยกันอะไรเงี้ยเวลาพอเลิก
กิจกรรมหนึ่งนะครับต่อไปก็จะปั่นเพื่อรักนะครับ ซึ่ง ทีมจักรยานก็เรียกร้องมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นจะมีแต่วิ่งเขาบอกคือ ทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับเพื่อที่ ในการทำงานเราจะได้ภาพรวมที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ซึ่งทำไมต้องเริ่มบ่ายสองเนื่องจากบางทีเช้าแต่ละคนก็อาจจะยุ่งยากนะครับ ก็เลย หลังจากรับประทานอาหาร
เอาใครยังไม่มายกมือ เอา warm up กันก่อน
รู้ว่าเราไม่ทอดทิ้งกันเป็นทางจับมือไว้ มันจะไกลสักแค่ไหน พร้อมจะยืนจับมือเคียง ข้าง มีฉัน ให้ที่รู้ว่าเราไม่ทอดทิ้งกันไม่ไปไหน ไม่มีทาง